ปิ้งเทเลนี่แสนสามตัวน้อยอแปดสิบตัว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 อ่าเพิ่งนี่ขับเข่าคุณเจ้าอันนี้ไปฝากเพื่อนอันนี้เยอ้าขอบใจขอบใจ bỏ huyết thành thành huyết giang này bỏ màu đầm bỏ huyết huyết cồn này huyết niêu này huyết niêu này là bỏ nhưng bộ yết u bộ yết oh bộ mà chắc nhưng chong khì oh bộ tem là nưng bộ tem thang phi nong này bộ tem đấy mình bốc khắt phi nong này là nưng สองขีดสี่สองขีดทุกห้างทุกห้าโอเคเอาจ้ะพี่น้องกันเนาะพี่เงินทางไก่บุญมีเด้อลุงจันเนาะคนฟารกใหญ่ทางเอ๋หลายเด้อที่ซอยคาร์มืองน้ำมันพี่น้องเน้ นุบานปฐมไส์ประเสริฐโอ้ยพี่น้องเนะลยเนาะโรงเรียนของน้องเซรินเนาะและน้องตาพี่นองงนะ้องเลยเนาะหรือว่าน้องน้องบิลลี่บอพี่น้องยูนี่บอเนะอาะพี่น้องเลยเนาะโอ้ยเอาน้องวินเนอร์อาใหญ่ยยอีกก่อนพี่น้องเลยเนาะอ่าใช่ มาเฮียนนำน้องเซอร์ก้อนพี่น,ออนอ้องไอ้น้องวินเนอร์เรื่อว่าน้องนิวเนาะน้องนิวอาจจะเป็นพี่หน้าบ่าพี่น้องลดเร็วเบิ่งก่อนบวนเบิงบ่งก่อนเนาะถ้าว่ามาเฮียนก็ต้องให้เอื้อยมานำานะพี่น้องเนาวนเบิบ่อง,งก่อนค่าทงค่าเทอร์มท่าใยเนาะหรือว,ว่ากานไปกันมาเฮาสะดวกสบายหรือบ่ว่าจัางได๋เดี๋ยวติดตามเบิ่งนํากันเนาะ <laughs> สําหรับอ่าทั้งลูกเนาะเอ้า สละทั้งพอบาะเนี่พี่น้องเลยเนาะทงบุ่นสารวัตรกาบสบายดีและสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันบัตสโคส์คนสบายดีเอฟซีปุ้ใหญ่ใจดีบัตทุกท่านยินดีต้อนรับเขาสู่สองยูทูบบาบุญสารวันพี่น้องเลยเนาะเอากะอยากยิ้มยิ้มแง้ยเจมไซน์ในจักหน่อยพี่น้องเลยเพราะว่าอย่างเนาะดีใจพี่น้องดีใจเซเขึ้นเซปอน เนาะสิะไปเยี่ยมยามทางกับครัวน้องวิหรือเวลาครอบครัวนะเนาะอ่าเพราะว่าเวียงงานก็นยังค้างคาไว้อยู่นะเนาะอ่าดีใจแน่นะเนาะอ่าอยากเพราะว,าว่าหมดไปโดนน,นะนะพี่น้องเนานะบุญหมดไปเสียปนนี่กับ,ป,บป้าโตอ่ามูไปซีหารอบหรือว่าเนี่ยหมดไปอยู่หัขนาดเนานะก็เลยอยากอา่าดีใจเนี่ยนั่นนึงเนาะอยากขึ้นไปเยี่ยมย,ย,มย,ยมามอ่าหรือว่าซื่อสังกนะซีเนาะให้ทางน้องวิ ตัวขอบคุณน้องวิเพินเนาะ,ะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ติดตามส่งน้ำกันตอนนี้ตอน,น,นเรศร้าอ,ออกมาเยี่ยมยามทางเอาพี่น้องเลยตัดภาพมาบันเอกเนาะหลังจากไปเยี่ยมพยายามเอาโฮงเยียนน้องเชอร์เนาะอ่าไปส่งน้องเชอร์ลิ่นเรียบร้อยเนาะแล้วกับปลาลัดกับกับบ้าไปเรียบร้อยแล้วกับชวนทางบบุญสารวัลเนาะมาถ่าทางลูกจันอยู่ปีกไกเซโน น้องเมื่อก,กี้ทางลุงกับเดจจอนเนี่ยมาบุญลงทะเบียนซิมโทรศัพท์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนาะที่ว่าบุนไปซื้อโทรศัพท์มาวานน่านี่อยู่ทางห่านเพิน่นลงทะเบียนบ่ได้ต้องมาลงที่ศูนย์ศูนย์ซิมโทรศัพท์ไปงานซะพี่น้อ,นอรรไงไงเนะาะการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบุนกันบเอาว่าได้ซื้อโทรศัพท์มาว่าน,นี่บ่มีซิมกับ ผู้โชคดีก็ใส่เน็ตบบได้เลยพี่น้องเลยเนาะบุญก็เลยมาลงทะเบียนหายก่อนพี่น้องเลยเราก็มาถ่าทางลงุลงจันลุงจันกำลังเดินทางไปบ้านบ้านสังเอเกา่าเนาะหรือว่าบ้านหนองโมพี่น้องเลยนะเนาะออเบ้านไอ้โมูเนาะขอโทษขอไปบ้านไอ้โมูบ้านสังเอเก่าอะไรบ้านนุ่นสันพี่น้องเลยเนาะบุญก็เลยมาถ่าทางลุงอยู่นี่ก่อนเนาะไปกับบ้าเพิ่งเนาะ เคยละ่ะพี่นางอนะไรเนาะคนก็เลยถ่ายจู่จุดปีนไก่ก็เลยสิไปเบิง่งปีนไก่ก่อนซื้อไปฝากไปตอนทางเซโปนก่อนพี่นงงนะางอะไรเนาะอ่าอ่าไปเบิงง่งว่าปีนเขาทรายเนาะคือฝากเพกันเนาะอ่าบัวสิไปหอดหาพุ่นหรือบอ่อพี่น้งงนะองเนานะสิไปแวะสิไปแวสไปแวะซาร์ลมเพนเนาะอ่าลูกจันไปแลซาร์ลมเพนปาก,กาน้องวิ เนาะน้องเอสพี่น้องเลยครำกบรัวนี่ก็จะสิสูงสิทันหรือบ่เนาะอ่าเดี๋ยวติดตามขับชมน้ำกันพี่น้องเลยเนาะแต่ตอนนี้ไปเหลือกปิ้งไก่ก่อนพี่น้องเลยไปอ่าอยู่พี่น้องจุดกลางปีงไก่เซโนเมืองอุทุพรแขวงสะวันนาเขตพี่น้องเลยเนาะรอถ่าทางลุงย่นก่อน กมาเจอเมืเองเยอม,มันอยู่นี่แหละพี่นางอะไรเนาะไปหาสิปีงไก่ก่อนกินข่าวถ้ากันเลยนะพี่นางอะไรเนาะกลัวเลยเ,ลเวลามากเลยพี่นังอไรเราไปต้องกินข่าวก่อนมีปีงไก่เข้าอยู่บ่เนาะพี่นางปีงไก่สวัสดี พิ้งเทเลอร์นี่เสนสามเส้าตัวน้อยเด้อน่าแปดสิบตัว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 พิ้งแกะเซลล์เส้นสามเบอร์บอลนี่นะรูทบอเส้นสามก็ได้จ้ะฮะเส้นสามก็ได้เส้นสามก็ได้ปะ อยเีลายปิ่งปิ่งน้อยแล้วเนาะตัวน้อยนี้ตัวน้อยนี้สตัวสองแสนก็ได้ดูสามตัวสองสแสนหนึ่งสอเจ็ดสิบมาลุนา้นเจุ้นไอีกนะเออนาะสองสามสี่อ้า อพอแขกแกทงด้ยพอฝากแต่เราขอบคุตัวนี้เขากินเองตัวนี้ตัักทัวเขายเด้อตัวนี้เ,น,เนี่นยกินอยู่นี่ตัวปงเป็นปตัน่ะใส่ทงยังไงเนาะไก่เสน่อนแระแระขอบใจ อหอมหอยแลวพี่น้องป็นไก่ันเนาะกินตำบักทัวเส็บๆพี่น้องเลยนี่แหละแล้ว,ลวสินสินแหง กินแหงก็ปีนไก่บ่ทางลุงกับน,น้องเขยทางไหนปีนเอาไวนะ้เนาะอ่าเป็นตามเบิ่งเนี่ยเรายังบกุกิ้งเข่าเนี่ยปีนเอาไวนะ้เนาะมาลงจันเนี่ยเราต้องเอาเวียางานก่อนยังบุก,กิ้เข่าดอกตามเบิง่งเอสซีก็อ,อะไรเรื่องกันเอาไว้ ว่าบนนี่ทาว่าได้พี่น้อยกพ่อขึ้นนอาต้องกินก่อนยังยังซื้อตัวน้อยกับพ่อแล้วอ่าฮ่าฮ่าฮา่นฮ่อฮ่าฮ่าา่าฮ่ันาฮ่า่น บาลจักนกำลังไปถ่ายคลิปอยู่ยังบ่มาตัวได้ของเฮาเมื่อกี้นี่นี่บ่ะเอาตัวนี้ก็ได้ว่าแห่บาลจันนี่ตัดใส่ยธงนะแล้วก็วขเขาเนี้พเพาะเจียวพาะนี่คืออะไรปีกแห่เพิ่นปัน้นก่อนเดินทางเปินาทางเพืขขเ่อนำทางมีข่าวนะเปิดจังหอดจุดหมายปลายทางอยู่นะเลยโอ้ลืมบอกว่าเต้าหู้ถั่วบเผ็ดเนาะ เ็ดโดๆมาเด้อพี่น้องเด้อปีงไก่เซโนตามักทัวแซบๆทรายนี่ลดหาเด้อตัวนี้ <c oughs> ลดแหลกแจกแถมบดว้เนาะ ชีตคือฟ่าพี่ต่อนผ่านไปแน้องเบินกันมีใครแน่จะเป็นผู้โชคดีในปีไก่เนาะมาแล้วตำมทั่วตำมทั่วโอ้ยบอสแอบเบกกิ้งคนเดียวหน่พี่เราไงไปทากันบอทันเวียดทันงาน hòn ok Đi nào đấy Nó chèo treo à, Thua Là pin cây vẫn ma, Bởi xin muông muông nè เจ็ดโมงแรกนี่ยสิบโมงกลางคืนเรียกว,ว่าสี่ทุ่มพีม่น้องมาพี่น้องมาแล้วปีนไก่เซโนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้เดอกินข้าวกินน้ำซำปลาก่อนเดินทางนอกส่วนทางปลูกเฮยลาครับลุงจันเนี่ยวุ้นซาำเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะผลัดกังมาถ่ายงานไปนมอบเตียงให้กับไขโม่เนาะ กัว,ว่าบาทเก่าซากเอเท่าเลได้ลาดแท่เป็นยังครับเบิงกันฉีดกันเนี้ย <c oughs> หากายพันจีน <c oughs> มันฉีดก่อนมันฉดยดก่อ <c oughs> อืม โเพชรแม่ค่าเนี่ยซือเพชรควยแท้นเนาะฮ่าคำแรกนี่อืมอ้ะอ่ะนีครับปีกไ ขี้พี่น้องอะไรนข้าวพี่น้องกันเลยพี่น้องด้อายพี่น้องกินข้าวแบบคนเดียวกันพี่น้องเลยเนาะนึกใจวุ้นขึ้นไปรอบนี้ก็มืออื่นหยิไปวัดวัดพวกกวงพี่น้องเลยเนาะคุีทั้งทั้งย่าหรือว่าทั้งเจ้าวาดพันโทหาวนว่ามือมันจะเริ่มดึงยั้งยังไงพี่น้องดึงยอดชักฟาหรือว่าขึ้นไปติดตั้งยังถ่ายแหละเนาะอย่างไรวุ้นไป่ถ่ายถ้ำเลยพี่เนาะไงจะพาไปบังกัน แล้วมืออื่นๆจะเกินไปจังหวับดบ้านซาเล่ของเราบ้านดงเป็นอย่าไรเนาะว่ามีมียังแน่กลได้แล้วขอบใจแล้ว <c> ก <oughs> ินหวานหมดได้เพราะว่ามือพันจีเฮกบุญเนี่ยวันที่เช้าสองกุ้มผ้าเป็นอย่างลย กระบุนกระเซน็นะงท่านเนาะงท่านน้าดูวัดกรวงไปเลยพระชาโอเคเขา,ขาเขาขึ้นหน้ากันได้เป็นเลยเราจงตัดภาพอยู่ที่หนึ่งบาทลงจันมาเนาะโทรหาเคยลนหลนะาก็ไมเลยเนาะจะมาเรากินข่าวมากกรวุนซื้อนะในมันเมืองเืออปิ้งไก่ เดี๋ยวแตมีสัญญาณเขียนะวาพปักเขาไปบ้านซากีเก่าเยสัญญาณมันค่อยดีไปเนยนะบบครับบัวแม่หบติัวัวัสัวติดฮัลโาว ว้าเพิงทาานี้ซื้อปิ้งไก่ไทยถายเดอพ์กระปัเเร้ามากินเข่าวปีเดอซื้อไว้หายด้อเฮ้เป็นะไรนะร้อยทาเป็นกัไปเลยพุดีเป๊เลยบ่สามแซนเป๊บ่เออ

ฮึบโอ้ยร้อยพี่น้องเลยอ่าจ้ปไปเรียบร้อยขอยเรียบร้อยเลย,ย,ยได้งานอั่นีน้นห่อมาหานะ้เลยสบายดีห่อ,อยา,าอยจะปั่นทางพี่น้องเลยเนานได้ะไปจังไรบาทนี่ไป ถ้าแล้วเจ้าขี่ขึ้นเงินแล้วลูกชายไงบอน้องชายไปเปล่นเดือดเปลี่ยนยางก่อนแนวมันแล้วเนาะตอนชีขึ้นไปเดินทางไกลเนาะทางไกลทเหมือนไปบ่ฮอดเลยด่วยเอาสะเนาะก่อนชีไปเปลี่นเหลือเป็นยางกะเอาน้ำกัาก่อนได้ใช่เนาะเอาน้ำกัาก่อนได้เนาะกินน้ำกินไนบ่กินน้ำกินไน่กันเลยมาจากไกลน้องชายยิ้มน้ำเราจับกินน้ำเลยโอ้โหบดเดือขีดขอขอดเล่าหนิเนาะ หเหีือลงใต้ลืมอพอดเอาหน้ามาให้บ่เอาสาพอดีแหละพี่น้องมีทั้งเอื้อยใจดีเพคนเนาะอยากเติมน้ำเนาะน้ำมันพี่น้องไงครับลุงจันเนี่ยเด้อว,ว่าสันคอนขึน้น,นสินปโปนเนาะบุญแล้วนนทันทางเอื้อยหาบุญมีโดยเฉพาะเอื้อยเอพี่น้องเราอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะพอดีแหละพี่น้องไงปั๊มปัสทอเซโนเฮาเนาะ เป็นไหมาหนึ่งล้านกีบเนาะเต็มถังเลยเนี่ยเต็มถังเลยบ่เาลองเบิรงพี่น้องเลยยันลองเบิรงว่าน้ำมันเราเลือดองขีดล้านหนึ่งจะเต็มบ่พี่น้องรุนรุกันเนาะกยันล้านกูกลัวหมดยังษล้านหนึ่งจ้ะเฮ้ยนองเลยกินข่าวแล้วบ่มเจ้ายังพี่ยังเลยน่นคือแลกขาวดูนี่ว่าไป หลังจากให้เพื่อนกินน้ากินได้เลยว่าชีไปเติมเลือดเพื่อนก้อนพอเลือดเพื่อนเป็นเลือดจางเลยบอกเป็นดำบ่เออเลือดเลือดขุ่นเลยเลือดเนียวเลยเอเลือดเนียวเลือชีเปลี่ยนเปลเป็นเลือดในเพื่อนใหม่ก็เลือดม้นมันเพื่องไายพี่น้องเลยเลยขับใญ่ตที่ว่าผพาเรียนและมันมันหอดกำหนดจะรุนนะแล้วแล้วที่วัชรัยแล้ว คือมันบุญบรรพามนตอนนั้นเลยเป็นหลายเตื่นเลยจนเนาะต้องเลยช็อคคำเดือนแน่นอีกอ่ามังเป็นเยาว่าไข่ออกมาเยาว่าพรอมปุยช่อมาจักเนาะยันเหนียวตุ้ยตุ้ยแล้วแต่ผนแผ่รถไปได้เนาะได้ขี่กับโมมวนได้พยุงขี่ไปชื่อคือมือนีก็จะเฟื่องยันยังแล้วเนาะนี่เด้งก็โบกออกวายังนะแต่เล่นแต่ก็คือแบบ เหลือมันเนียวแล้ววะตีหนาคือไปก้นใช่หอือก็คือนี่ไรย่าเงี้ยว่นาะคือทางเคยละเฮาพี่น้องแลาวมาครอบกั้นบานนี่พี่น้องเลยเนาะมาหอกก่อนและวุ่น่มดมาน้าเคยกุ๊กเคยกางเคยละสามกุ๊บสาเคย่ดสามกุ๊พี่น้องเลยสามกุ๊บสามเงาเนาะพี่องไปซอยกันเนาะ ซอยซอยทางเซปูนฮาพี no e, ่น no. ah. ้องยังีกลครอบครัวล้วยังบุัวบุถึงพี่น้องเนาะเาจะาแสนหกแสนบที่หนึ่งสิบเก้าพันเนาะลงลเรียบร้อยแล้เตียงลังกันเลลงเรียบร้อยลงนหนึ่งด้ยืนเหัง นั่งซิ่นคนละนั่งซิ่งกะสาวร่เพนพี่น้องเลยเนาะันนี้แพงกว่านะ้ตัวนี้บ่สี่นนะสแนสนได้ตัวนี้สี่แสนบนะ่แม่ยตัวปัร์คสปาเน่ยแต่ว่าห้องฟังห้องบูมักนั่นกะเหาอันนั้นกัได้ตัวนี้สี่แสนเนาะสี่แสนสี่แสนตัวตัวที่คอยไปให้ไอ้ยมูคนนี้ถือยนดเลย บยังหเอียออยู่เอี๋อหมดเต็มซะมาจักยังชอนขีดโอ้บมเต็มหลาหนึ่งบมเต็มถังพี่น้องเลยหมดเต็มเนี้ยมันบกคักเน้ยเอาเอาเพิ่มอีกสองแสนอ้อหพี่น้องเลยหลาหนึ่งบมเต็มถังพี่น้องยังอีกชักขีดอ่ะสองขีดอีสองขีดออจะทำนี่แกได้และวได้แล้วทอดอีกดอก ก็ไปก็มาเออว่ารุ่นประหยัดอยู่เลยอืนี200,000มันสิเต็มบ่เต็มจักสิได้อยู่สิได้อยู่บ่เนาะบ่ได้เนาะได้อยู่ได้เต็ม2 พี่ะอะลูกค้าลูกค้กโอเคเอาจ้าพี่น้องกันเนาะทิ้งเงินทางเลยบุญมีเด้อลุงจันเนาะคนฝากจ่ายทางเออหลายๆเ้อที่ซอยคาร์มืเมืองน้ำมันพี่น้องไงด้วยเนาะกินเนื้อล่องใต้กับคาร์มืมีน้ำมัน,นกับไผ่ผู้ได้พี่น้องไงเนาะจ่ายทางคนน้ำมัน,นบ,บนุตรเอาพ โอเคขอบใจรับใจพี่ดองไเยนอะารเน่บ้านพี่้อะไรไปเปลี่ยนเลือดเพิ่มก่อนเปลี่ยนเลือดบานนี้เพิ่มเลือดเพิ่มเพิ่มอเพิ่มน้ำมันล่ะเพิ่มน้ำหนของ้าไอะไรยังเลือดบ้านเนี่ยกิน้อนะเลือดยางเลือดเลือดเหนียวเลือดเหนียวมดไปมีหลอดไงอเกาะออกมาตเฮือนนร่คกับายังน้อยกับฮาแซนล่ะพี่้อไเนาะ ออกมาเตือนหาแสนว่าตำล่ะทีไปหาแสนได้สองอะจะขอรถรุ่นนี้นะกะว่ารุ่นอื่นบุฟู่ต่อเนื่องือสีแพงขาขี้ในอะนครในนี้ในแขงนี้ในแขงในเมืองนี้ในเมืองอุตพรพี่นองกันเนาะายงานอยู่ขีดใกล้นี่สองหมือต่อหาแสนโดยไปบังเสียบงนี้ะไปเนื้อนี่ก็เติม คือสิจิทัลลงมาพอได้นี่เลยล่านตีไปล้านหนึ่งประมาณสี่มือหามือได้อยู่เลยเท่าสองเซนนะเื่าอีซูนี่กับประหยัดอยู่ได้เป็นน้ำมันประหยัดเทียออยู่เอาสามเพียน้องไงเนาะเดี๋ยวจะบูร่วมเรื่องทินหัวยางขาดน้ำโมเกียลต์นั้นเนาะเกีลยวตัวเลยพวกน้ำมันอีกครบรอบ กาวาจะมเรือนหอดหอดหอดขวบมันนี่ยาวาคิดว่าซาจอเรนะีซาคอยเรตก้นี่เอน่นี่ยกระเพียนมือเยคิดเนาะโอ้ยชด้รปลพียนอีกเดวนีจะลับลงมาหม่มโอ้หากะเลียนเดือนมก้อนนี้ไม่่อันี่ี่เลยวันสองเดือนเดือนเนาะแม่นองเดือน สามเดือนนะตีไปสามเดือนเปลี่ยนเท่าไหรน้ำมันเครื่องสองเดือนในสองล้านเป่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเท่านึงสองล้านนั่นเนาะเจอดเดือนละตีไปเอาเป็นหมื่นกิโลเลยกิโลเปลี่ยนเทอันนี้มันชิฮอดเลยนี่เลยโอ้โหวัยแท้นี่ปม่บวามโกงเคยมีจักรกันแล้วก็จะไปผู้ตโตไดียวอ่ะไปคึ้มือเลยไปคึ้มือเออว่าพวงอยู่นี่มาช่วงนี้ ไปเซโปนดูเด้มันระยะไกลนี่ยย่ยากนี่ไปกลับแบบสี oui ่ร้อยโลละสี่ร้อยห้าร้อยเนาะโลแโอ้สองเดือนยู่ไ่อด้เปลี่ยนยังไงเนาะไปเซโปตอนนึ่งได้มันตอยู่หกรโลไปเนาะเพื่อเอาแต่ละมือออกอเรีนดีเียเลยพอด้วยแต่พเปลี่ยนเลยก็ได้แด้นิ่าพอเปลี่ยนลงมาก่อนเนาะเปลี่ยนเดือนก่อนลงมาก็จะพอดีอยู่แล้ ไปใช่โอเคพี่น้องเลยเน,ะน,เนยาะมเมริกากำลังสินทากันเดินทางมาเสร็จรถเสร็จกลางเปลี่ยนมงน้ดมันบูนม,มงงเบรกยังจังหวะก,กันขึ้นไปเซปอนเดินทางไปน้ำกันตอนนี้พี่น้องเลยเนาะสามคนสามเคยพี่น้องเลยเนาะคือว่าทำโรลลี่กันจะขึ้นมานำโยตามหลังพี่น,อน,นอ้องเลยเนาะจะติดตามชมน้ำกันไปก็จะไปเยี่ยมทางซาล็อปเพนหนันงวิโอู้ปวนปักเทียงไปจกัจกคือว่าคิวคือหลายแท้เนาะ คือสมอจะมีพลัางงานเราก็ได้อ๋อพี่น้อยเด้่องยิงไปเปื่อยโมชง,งแล้วยิงเปื่อยใช่ <c oughs> เปื่อยรถกะลายครับบ้านอ่าได้ปลงเบิ้งก่อนเลยไาจะโอเคพี่น้องไปน้องในทางลุงจันเบิ้งรถเบื้องล่างก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทางเดินทางจากมุ่งตอนนี้กะบชิบิชิบเบ็ดมุ่งอะไรพี่น,อน,ะนะอ้องเนาะอ่าคือหอดพุด่นกับชิบิกำคำพุ่นแล้วนะนะเนาะอ่อ พระชาโอเคพี่น้องกระบุญนเสษตรกรอนุญาตจบคลิปก่อนพี่น anyway, ้องเนาะย่างสำนีก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุกใจความพี่น้องอิบซีวัฒน์สุขบุตรคนพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณไปย่างเนาะเอื้อบุญมีจากต่างประเทศเนาะในการประมวลสื่อเตอร์นัมันเนาะให้กัำลังใจเพื่นพี่น้องเนาะหนังดานกีเนาะจะได้ของบุญขอบคุบใจด้วยเอเด้อเนาะขอให้เอือยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายทิ่แข็งแรงเลยเด้อนาทิดเจริญลุกสวยเรือซุปนอกแล้วก็ กูทุบผู้ยากูข่าผู้แคนท่านเซโปนขอให้ชีวิตของเอเื้อจะมีความสุขความเจริญสุขกายและสบายใจได้เด้อเนาะทีส่สำคัญก็คือสุขภาพอะไรเนาะห่างกาลจากแข็งแรงเนาะสาธุสาธุเนาะพระสะระลิปนี้ขอจบเพียงสำนักก่อนพรอมกันคลิปหนาได้เอพีได้มาสุขสุขคนเด้อเนาะสบายดีอยูด่ดีไม่แห้งโศกมาล้ำรวยบัดสุขสุขคนสบายดีนะไปบ,บายได้พี่น,น้องเด้อ